สวัสดีค่ะ English Hits มันมาแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะที่จะไปตีโจทย์แนวข้อสอบ แกด และ โอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษ ให้แตกกระจุยแบบมันๆ สไตล์ครูมิ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์ของวันนี้เลยค่ะ โจทย์ในวันนี้นะคะเป็นข้อสอบของในเรื่องของคำศัพท์อีกแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าทั้ง สี่ choice ก็จะมีคำศัพท์มาลองฝีมือของพวกเราดูนะคะ โจทย์บอกว่า after consideration มาถึงคำแรกก็น่าสนใจแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ grammar after เป็น preposition คุณครูเคยบอกแล้วว่าหลัง preposition ตามได้ สอง กรณีก็คือคำนามแล้วก็ verb เติม ing ในที่นี้เราเห็นคำว่า consideration เป็นคำนามแน่นอน เพราะลงท้ายด้วย suffix tion นะคะ consideration ก็คือการพิจารณา หลังจากการพิจารณาแล้ว the committee committee เนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการสะกดคำ spelling นะคะ หลายๆคนจะสะกดผิด ครูขอเน้นนิดนึงว่าคำว่า committee เนี่ยจะต้อง double M I double T แล้วก็ double E นะคะ double ถึง สาม จุดด้วยกัน เวลาสะกดต้องสะกดให้ถูกนะคะ committee ก็คือคณะกรรมการนั่นเอง เขาบอกหลังจากพิจารณาแล้วเนี่ยคณะกรรมการตัดสินใจค่ะ decided นะสังเกตว่าเติม ed เป็น verb ช่องที่ สอง ตัดสินใจไปแล้วในอดีตค่ะ ตัดสินใจที่จะ cancel ยกเลิกนั่นเอง ยกเลิกอะไร ยกเลิก the project project เป็นคำนามค่ะ เราเคยเจอแล้ว project ถ้าเป็น verb จะแปลว่าฉาย ฉายภาพออกมา project ได้ แต่ถ้า project เป็นคำนามก็คือเป็นโครงการนะคะ ยกเลิกโครงการ since since นี่น่าสนใจนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะแปล since แปลว่าตั้งแต่ค่ะ since แปลว่าตั้งแต่ได้ ถ้าตามด้วยจุดของเวลา เช่น since nineteen ninety ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ในที่นี้ since เชื่อมสองประโยค since จะแปลว่า because ค่ะ อันนี้ฝากเอาไว้อีกหนึ่งจุดนะคะ since ก็แปลว่าเพราะว่าได้ เชื่อมสองประโยคภายใต้หนึ่ง full stop นั่นเอง เขาบอกว่าหลังจากการพิจารณาแล้ว คณะกรรมการตัดสินใจที่จะยกเลิก project อันนี้ไป เนื่องมาจากว่ามันใช้ มันตรงนี้ it ก็คือ project นั่นเอง ใช้อะไรคะ uses สังเกตว่าเขา article มีทั้ง a ทับ an แสดงว่าเขาไม่มีการใบ้อะไรเราเลย ทีนี้มันมีคำว่า amount amount of money ก็คือจำนวนเงิน เราต้องการ adjective มาขยายคำว่าจำนวนเงินนะคะ เป็นเพราะอะไรทำไมคณะกรรมการถึงยกเลิกโครงการนี้ เพราะว่าจะต้องใช้เงินเป็นอย่างไร ข้อ A ค่ะ invisible สังเกต choice ตัวนี้นะคะ invisible ง่ายมาก ๆ เลย in แปลว่าไม่ prefix ตัวนี้รากศัพท์ vis แปลว่าตา แปลว่าดู แปลว่ามองนะคะ I B L E suffix able หรือ able นะคะทำให้เป็น adjective invisible ก็แปลว่าไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะนะคะ choice ในข้อ B boy lucrative นะคะคำว่า lucrative แปลว่าอะไร lucrative แปลว่า profitable ค่ะ profitable ก็คือที่ทำกำไรได้งาม นั่นเองก็คือสามารถทำกำไรได้เยอะนะคะ ใช้ได้สองคำค่ะ เป็นคำศัพท์ที่สวยๆนะคะ lucrative กับ profitable นอกจากคำว่า profitable แล้วนะคะ ยังมีคำหนึ่งสวยๆ ที่เราสามารถใช้ได้ที่มีความหมายว่าที่ทำกำไรได้งดงาม ก็คือคำว่า remunerative นะคะ remunerative แปลว่าทำกำไรได้งดงามนั่นเอง ดังนั้นคำศัพท์ทั้ง สาม คำนี้เราจะต้องจดจำให้ดีๆนะคะ มาดู choice ต่อไปกันดีกว่าคือคำว่า aggressive aggressive เป็น adjective แปลว่าที่ก้าวร้าวค่ะนะคะคำนามของคำว่า aggressive ก็คือ aggressiveness ค่ะ ใส่ suffix ness เข้าไปก็กลายเป็นคำนามนั่นเองนะคะ และ choice สุดท้ายของเราคือคำว่า considerable นะคะ considerable เมื่อกี้เราเจอคำว่า consideration แปลว่าการพิจารณานะคะ consideration เป็นคำนาม verb ของ consideration ก็คือคำว่า consider นะคะ consider เป็น verb แปลว่าพิจารณา เอ๊ะ แล้วคำว่า considerable ล่ะคะ แปลว่าอะไร considerable เป็น adjective แปลว่ามาก ๆ ค่ะ หรือแปลว่าสำคัญก็ได้ ความหมายคนละเรื่องกันเลยนะคะ ต้องระวัง consider พิจารณา consideration การพิจารณา ส่วน considerable เป็น adjective แปลว่ามาก ๆ considerably เป็น adverb แปลว่าอย่างมาก ๆ นั่นเองนะคะ ดังนั้นเรารู้ความหมายทั้ง สี่ choice ไปแล้วคำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือตอบข้อ D dog นั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมคณะกรรมการถึงยกเลิกโครงการนี้ไปคะ เพราะว่าโครงการนี้ใช้เงินเป็นจำนวนมากนั่นเอง considerable นั่นเอง เราไปดูโจทย์สำหรับครั้งต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่ดูโจทย์เมื่อสักครู่ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะไปดูโจทย์ย้อนหลังได้ที่ Facebook ของเราที่นี่เลยค่ะ หรือถ้าอยากจะชมคลิปย้อนหลังก็สามารถที่จะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม สแลช ที วี ค่ะ แล้วเราจะมาทำโจทย์กันวันละข้อต่อยอดความรู้มุ่งสู่มหาวิทยาลัยกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ